ครับของครับบรรจุภัณฑ์กะปิเคยกุ้งครับแต่ละทีมเนี่ยทีมไหนจะเป็น The Winner นั่นเองนะครับไปเริ่มกันที่รางวัลชมเชยนะครับรางวัลชมเชยเป็นรางวัลที่ได้รับถ้วยรางวัลพร้อมทุนการศึกษา ห้าพัน บาทนะครับรางวัลชมเชยได้แก่ทีม ทีม เทพธิดาพญาเร่ครับ ยินดีด้วยนะครับ ได้รับถ้วยรางวัลพร้อมทุนการศึกษามูลค่า ห้าพัน บาทครับ ครับมาถึงรางวัลต่อไปครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับ ได้รับถ้วยรางวัลพร้อมทุนการศึกษามูลค่า หนึ่งหมื่น บาทครับ ลุ้นกันนะฮะอีกสามทีมทีมที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับในการประกวด Singing Contest สองพันเก้า ได้กับทีม ทีม ซี เอ็น Star ครับ ได้รับถ้วยรางวัลนะครับพร้อมทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาทครับ เอาละครับและทีมที่ผมจะประกาศต่อไปนะฮะจะเป็นทีมที่ได้รับรางวัล The Winner of OTOP Singing Contest สองพันเก้า นะครับส่วนทีมที่ไม่ได้ประกาศจะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ทีมที่ได้รับรางวัล The Winner of OTOP Singing Contest สองพันเก้า นะครับจะได้รับถ้วยรางวัลพร้อมทุนการศึกษามูลค่า สามหมื่น บาทได้แก่ทีม โอ้โห ฝั่งนู้นเสียงดังมากเลยนะได้แก่ทีม รวงผึ้งครับ เพราะฉะนั้นนะฮะทีมได้รับรองรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เป็นของมหาวิทยาลัยศรีปทุมทีม บี นะครับผมเป็นถ้วยรางวัลพร้อมทุนการศึกษา สองหมื่น บาทนะครับ ยินดีกับทีมรวงผึ้งด้วยนะฮะที่คว้ารางวัล The Winner ของการประกวด OTOP Singing Contest ปี สองพันเก้า ไปขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ นะครับนี่คือ The Winner ของการประกวดในปีนี้นะครับลำดับต่อไปนะฮะเรียนเชิญทีมที่ได้รับรองรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับรับถ้วยรางวัลและทุนการศึกษามูลค่า สองหมื่น บาทนะครับเป็นทีมมหาวิทยาลัยศรีปทุมทีม บี ครับ ได้รับทุนการศึกษามูลค่า สองหมื่น บาทและถ้วยรางวัลนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสี่ทีมอีกครั้งครับผมและ เรียนเชิญนะครับผู้เข้าประกวดนะครับและผู้ได้รับรางวัลแพ็กเกจจิ้งนะครับ ขึ้นมาบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันครับ นี่คือความน่ายินดีน่าชื่นชมนะครับในความสามารถนะฮะของลูกหลานชาวชลบุรีของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการร้องเพลงหรือว่าการคิดออกแบบการสร้างสรรค์ นะฮะทางศิลปะนะครับผมกับการออกแบบ บรรจุภัณฑ์นะครับให้กับสินค้า OTOP ครับผม โอกาสนี้ขอเรียนเชิญ คุณจันทนีสริจารุพฤกษ์นะครับท่านพัฒนาการจังหวัดชลบุรีอาจารย์อำนวยศิลป์ กลิ่นหอมนะครับและคณะกรรมการทั้งหกท่านนะครับผมบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันนะครับแขกผู้เกียรติท่านอื่นๆด้วยนะครับท่านรองผู้ว่าราชการด้วยนะครับผม ท่านทรงพลจำปาพันธ์ด้วยนะครับเรียนเชิญครับ คณะผู้บริหารนะฮะของจังหวัดนะครับผมเรียนเชิญครับ วันนี้นะอาจจะเร่งรัดกันหน่อยนะครับเพราะว่าฝนปรอยๆมานะครับเกรงว่าเดี๋ยวตกหนักเนี่ยอาจจะทำให้งานเนี่ยติดขัดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขออภัยในความไม่สะดวกกันด้วยนะครับ น้องๆทุกคนนะอย่าลืมยิ้มนะครับ เพราะรูปนี้เนี่ยจะเป็นรูปที่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับของตัวเราเองด้วยรวมทั้งสถาบันการศึกษาของเราและที่สำคัญคือพ่อแม่พี่น้องชาวชลบุรีนะครับ เพราะว่าทุกคนถือว่าเป็นลูกหลานชาวชลบุรี และเป็นเรื่องและกิจกรรมที่น่าร่วมยินดีด้วยนะครับ ครับผม ลำดับต่อไปนะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับท่านทรงพลจำปาพันธ์ขึ้นกล่าวรายงานนะครับ